คุณผู้ชมคะองศาทางการเมืองวันพรุ่งนี้รับรองว่าร้อนแรงแน่นอนค่ะเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยคดีของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินหลายๆคนพูดถึงคดีนี้นะคะว่าจุดเริ่มต้นมันก็เกิดขึ้นแปลกๆอยู่พอสมควรตรงที่ว่าตอนนั้นสวที่ยื่นคำร้องเนี่ยเป็นสวรักษาการแล้วนะ
ครับ คือครบวาระแล้วปฏิบัติหน้าที่ต่อเขาใช้คำนี้ว่าเขาเนี่ย
ครบวาระแล้ว อาจจะไม่ใช่รักษาการก็ได้
ปฏิบัติหน้าที่ต่อ
ปฏิบัติหน้าที่ต่อ
และเขายืนยันว่าเขาทำได้หมดซึ่งมีสมาชิกวุฒิสภาบางท่านผมยกตัวอย่างอาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ลงชื่อนะเพราะว่า มันอยู่ในช่วงปฏิบัติหน้าที่ระหว่างรอสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่เนี่ย
ค่ะไม่ใช่ว่าช่วงที่อยู่ในหน้าที่5ปีแบบสมบูรณ์ปกติ
การไปทำเรื่องนี้ ครับ หากครบเทอมครบวาระแล้วก็เลยไม่ได้มีการลงชื่อแต่อีกมุมมองว่าเขาก็ทำหน้าที่ปกติอย่างแข็งขันซึ่งก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าตลอดระยะเวลา5ปี ตั้งแต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อเนื่องมาเนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยมีเรื่องพวกนี้เพิ่งมามีตอนที่ปฏิบัติหน้าที่ต่อจากการครบวาระ
ใช่ค่ะ หลายคนก็สงสัยเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อยื่นคำร้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาถึงวันพรุ่งนี้แหละค่ะที่ศาลรัฐธรรมนูญจะอ่านคำวินิจฉัยในคดีนี้นะคะสำหรับคดีนี้ก็เป็นคดีที่40 สวเขาร่วมกันลงชื่อมันสืบเนื่องมาจากกรณีการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งที่2ของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินเหตุการณ์การปรับครม.เนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนเมษายน 2567 ตอนนั้นมีการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพอมีการเสนอชื่อคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรี 40 สวค่ะซึ่งตอนนั้นเป็นสวชุดเดิมเนี่ยนะคะก็อาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 มาตรา 82 ส่งเรื่องเลยค่ะขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัยความสิ้นสุดลงของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาและความสิ้นสุดลงในตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของคุณพิชิตชื่นบานเพราะเขามองว่าพฤติกรรมนี้มันน่าจะเข้าข่ายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญในประเด็นที่ว่าฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงค่ะ
ครับ คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมตินะครับรับเรื่องนี้ด้วยมติ6-3 6-3 เห็นว่าจะต้องรับเรื่องที่40 สวชุดก่อนเนี่ยยื่นถอดถอน นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน แต่พอถามว่าจะต้องปฏิบัติหน้าที่ ต่อหรือจะต้องยุติ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติ5-4 ใน6-3 5-4 เนี่ย3เสียงเนี่ย คือ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ3ท่านที่อยู่ฝั่ง ไม่ เห็นควรรับคำร้องเนี่ย ก็ยังยืนยัน3เสียงเนี่ยอยู่ในฝั่ง5ที่เห็นควรว่า ไม่ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ ในขณะที่3เสียงที่เห็นควรว่ารับ ก็จะเป็น3เสียงในส่วนที่ เห็นควร ไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อคือให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจำนวนเสียงมันจะ มียืนพื้นเนี่ย ตุลาการ3ท่าน ก็คืออยู่ในส่วนของ ไม่เห็นด้วยที่จะรับคำร้องและอยู่ในส่วนที่ไม่เห็นด้วยที่จะต้องให้นายก ยุติการปฏิบัติหน้าที่ก็จะมีอยู่2เสียงที่ ยังจะต้องดูว่าครั้งที่รับ อยู่ฝั่งรับและก็มาอยู่ฝั่ง ที่ เห็นว่าไม่ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นไอ้ข่าวสารที่ออกไปตัวเลขต่างๆเนี่ยถ้าคุณผู้ ชมเนี่ยฟังผมว่า6-3 5-4เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นง่ายเลยเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยว่า คะแนนเสียงในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะออกมาในลักษณะแบบไหนไม่น่าจะเป็นไปตามโลกโซเชียลมีเดียแต่ว่า
ค่ะ
ก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยสื่อมวลชนก็จับตาไปที่นายกรัฐมนตรี เห็นว่าภารกิจเต็มเลยใช่ไหมฮะ
เต็มเลยค่ะสำหรับภารกิจวันพรุ่งนี้นะคะ
ฮะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนหน้าที่จะได้มาเจอกับสื่อมวลชนในวันนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านไม่ได้ปฏิบัติภารกิจในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
ฮะ
นักข่าวไปถามเลยค่ะ บอกว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาได้พักผ่อนแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม
ท่านก็บอกว่าโอเคครับ ทีนี้พอนักข่าวถามว่าแล้ววันพรุ่งนี้ล่ะ จะไปฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้วยตัวเองหรือไม่ ท่านก็บอกว่าท่านไม่ไปค่ะ เพราะว่าท่านได้มอบหมายให้กับนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เป็นผู้ไปรับฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแทนแล้วนะคะ เพราะว่าตัวท่านเองเนี่ยมีภารกิจในช่วงบ่ายแน่นเลยค่ะ มีการประชุมปกติจำนวนมาก แล้วก็ภารกิจที่มีในวันพรุ่งนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล สิ่งที่เกิดขึ้นไม่จำเป็นต้องตั้งวอลลุ่มค่ะ ไม่ต้องไปดูว่าเดี๋ยวจะต้องมีวอลลุ่มติดตามสถานการณ์อย่างไรบ้าง ท่านบอกว่า ท่านก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้ว ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมล่ะค่ะ
นักข่าวถามว่าจะมีเวลาติดตามคำวินิจฉัย หรือไม่คือไม่ไปเนี่ยจะติดตามอย่างไรนักข่าวก็พยายามถามว่า คือจริงนักข่าวอยากรู้ว่านายกอ่ะ จะลุ้นตอน15 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้ที่ไหน
ค่ะ
นายกเขาบอกว่ามีประชุมเป็นการประชุมภายในกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งจะอยู่ในทำเนียบรัฐบาลและเชื่อว่าทีมงานเนี่ย <coughs> ก็จะเข้ามาบอกเพื่อถามว่ามีแผนสำรองหรือไม่หากสุดท้ายแล้วไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ นายเศรษฐาก็ยิ้มก่อนที่จะกล่าวว่าไม่ได้คุยครับและก็ไม่ได้คิดนะขอให้เรื่องมันเกิดขึ้นก่อนและก็ค่อยว่ากันเมื่อถามว่าแผนที่มีการ set up เอาไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ อย่างไรก็ตามเนี่ยจะสามารถนะเดินต่อได้เลยใช่หรือไม่คือถ้าหมายถึงว่ามันไม่เกิดอุบัติเหตุคือว่า
ค่ะ
ผลไม่ออกมาลบอ่ะ
อืม
ก็คือว่าได้อยู่ต่อเนี่ย นายกเศรษฐาบอกว่าได้ set up งานไว้นะไม่ใช่คนที่มีความประสงค์ที่จะ ตามปัญหาเราต้องตามปัญหาประชาชนที่เกิดขึ้น และก็แน่นอนว่าหากเกิดจะต้องหลุดแล้วต้องมีนายกรักษาการขึ้นมาดูก็คงจะต้องพิจารณาตามเห็นว่าเหมาะสมอย่างน้อยถ้าเข้ามาก็จะทราบว่าจะมีการแผนอย่างไรในการทำงาน
หลายๆคำถามของนักข่าวนะคะนายกรัฐมนตรีส่วนใหญ่จะตอบว่าไม่นะคะ
ครับ
อย่างถามว่าอยากจะพูดอะไรกับประชาชนหรือไม่ท่านก็บอกว่าไม่ค่ะหรือแม้กระทั่งถามว่าแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อวานนี้คุยกันเรื่องปรับครม.หรือไม่ท่านก็บอกว่าไม่เหมือนกันเหตุผลที่ไม่ได้คุยกันเรื่องปรับครม.ก็เพราะว่าแม้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะพรรครวมไทยสร้างชาติจะส่งรายชื่อเสนอปรับครม.มาแล้วก็ตามแต่ท่านนายกท่านบอกว่าทุกอย่างเนี่ยต้องให้เกียรติศาลค่ะแล้วเรื่องของวันที่ 14 สิงหาคมเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันว่ายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันจากนั้นเราค่อยมาพูดกันเรื่องของการปรับครม.ถ้าเกิดว่าจะมาปรับครม.ก่อนที่เหตุการณ์ 14 สิงหามันจะเกิดขึ้นท่านมองว่ามันไม่น่าจะเหมาะสมค่ะไทม์ไลน์ในการปรับครม.ก็น่าจะหลังๆประมาณ สิ้นเดือนสิงหาคมไปแล้วล่ะค่ะนายกท่านบอกว่าและครั้งนี้นะคะถ้าจะมีการปรับครม.เกิดขึ้นเนี่ยท่านบอกต้องคุยกันทุกฝ่ายเลยเพราะถ้าจำกันได้ครั้งที่แล้วพอการปรับครม.จู่ๆก็ปรับไปเลยแบบนี้ก็จะมีรัฐมนตรีบางท่าน
แล้วมีปัญหา มีปัญหา
น้อยใจนะคะแล้วก็ตัดสินใจลาออกท่านบอกว่าครั้งนี้ท่านทราบแล้วว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะพูดคุยอย่างละเอียดก่อนที่จะมีการเปิดเผยรายชื่อการปรับครม.ออกมา
ก็ เดี๋ยวไปฟังเสียงนายกกันแล้วดูว่าท่านเครียดหรือเปล่าเชิญครับ
ค่ะ
ต้องปฏิบัตินะครับ เรื่องต่างๆที่ สำนักข่าวหลายๆสำนักก็ไปวิจารณ์ว่าใช่ไหมครับ เรื่องผมบางสายก็บอกว่าผมน่าเศร้าบ้างอะไรบ้างนะครับ คุณแม่ผมเพิ่งเสียไปผมก็น่าเศร้าเป็นธรรมดา นะครับ หรือว่าบางคนก็บอกแหมมั่นใจมากไป set up การประชุมออกตารางเพียบถึงสิ้นเดือนนะครับ มันเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี นะครับ ที่ต้องมีการบริหารราชการแผ่นดิน มีการเตรียมงานนะครับ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ผมก็เตรียมไป นะครับ แต่ถ้าผลออกมา เป็นบวกกับตัวผมเอง ผมก็ทำเดินหน้าทำงานต่อไป แต่ถ้าเกิดผลออกมาเป็นลบในรักษาการนายกรัฐมนตรีก็เอาแผนงานที่ผมเซตไว้ไปพิจารณา แล้วก็ปรับปรุงตามความเหมาะสมของท่านเอง นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการทำงานแบบทั่วๆไปมากกว่า ไม่ได้เป็นความแสดงถึงออกถึงความมั่นใจหรือไม่มั่นใจอะไรนะครับเราทำดีที่สุดไปแล้วเรา submit เรื่องของ closing statement ไปแล้วเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมนะครับ
อาจารย์วิษณุเครืองามนะครับที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีชี้แจงกรณีที่ให้สัมภาษณ์สื่อว่า หากนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินพ้นจากตำแหน่งยังสามารถรักษาการนายกรัฐมนตรีและปฏิบัติหน้าที่ต่อได้นั้นอาจารย์วิษณุบอกว่าตนเข้าใจผิดคิดว่าสื่อถามถึงคณะรัฐมนตรีที่ยังสามารถรักษาการได้ แต่สำหรับนายกไม่สามารถรักษาการได้ต้องพ้นจากตำแหน่งทันทีและต้องให้รองนายกรัฐมนตรีคนที่1คือนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีแทนขณะที่ประธานวิปรัฐบาลนายวิสุทธิ์ชัยอรุณ ก็บอกว่าเหตุที่ยังไม่เกิด ก็คือต้องรอว่าอนาคตแต่เรามั่นใจว่า นายกบริสุทธิ์จะสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้ อันนี้ก็คือ
อีกท่านหนึ่งที่พูดถึงความเห็นของท่านนายกเหมือนกันนะคะก็อย่างคุณสรวงศ์เทียนทอง ทางเลขาธิการพรรคเพื่อไทยคุณสรวงศ์ก็บอกเหมือนกันบอกว่าหลายคนจะถามแหละค่ะว่าพรรคเพื่อไทยเตรียมการรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างหรือไม่คุณสรวงศ์บอกไม่มีนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ในที่ประชุมก็ยังคงเชื่อมั่นไม่หนักใจอะไรมั่นใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีนั้นจะบริสุทธิ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของสสพรรคเพื่อไทยกันบ้างดีไหมคะเพราะว่าวันนี้ดูตื่นเต้นอยู่พอสมควรเลยค่ะเพราะว่าย้ายการประชุมสสจากเดิมที่เขาจะประชุมกันที่อาคาร OAI Tower ที่อยู่ตรงถนนเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยค่ะวันนี้เขามาประชุมกันที่อาคารชินวัตร 3 ห่างหายกันไปนานนะคะสำหรับอาคารชินวัตร 3 พอกลับมานักข่าวก็ไปติดตามสังเกตการณ์กันละค่ะ จากการที่จะต้องย้ายที่ประชุมเนี่ยเขาบอกว่าเหตุผลหนึ่งก็คือมีการปรับปรุงอาคาร OAI Tower จึงเปลี่ยนการประชุมสสมาอยู่ที่อาคารชินวัตร 3 นะคะแต่ว่าการประชุมวันนี้ค่ะคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเองไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยนะคะเพราะว่าติดภารกิจเดินทางไปศึกษาดูงานที่ประเทศจีนในหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรของวปอ.หรือว่ามินิวปอ.เนี่ยค่ะแต่ถ้าพูดถึงบรรดาแกนนำคนอื่นๆรัฐมนตรีคนอื่นๆสสพรรคเพื่อไทยนี่เข้าร่วมประชุมกันพร้อมเพรียงเลยค่ะท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินตอนแรกก็บอกว่าจะเข้าร่วมประชุมด้วยนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าติดภารกิจก็เลยไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยแล้วก็มีรายงานเหมือนกันนะคะว่าคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยก็มามีช่วงหนึ่งค่ะก็มาทักทายมาพูดคุยกับสสเหมือนกันนะคะ
พูดถึงภารกิจเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยก็มีคนมองว่าทำไมภารกิจนายกรัฐมนตรีหลังจากวันที่ 14 เนี่ย คิวเนี่ยเดินสายดูงานทำงานปฏิบัติราชการต่างจังหวัดเนี่ย คิวยาวไปถึงเกือบสิ้นเดือนสิงหาคมเลย
ค่ะ
ไล่เรียงตั้งแต่เหนืออีสานจดใต้แล้วก็มาภาคกลางดูทั้งเรื่องน้ำท่วมภาคกลางและไปจบที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นที่จับจ้องสื่อก็เอามาแบบดูว่าเอ๊ะจะยังไงอะไรกันซึ่งท่านนายกรัฐมนตรียืนยันว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
ค่ะและภารกิจต่างๆนั้นก็มีการเปิดเผยกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่านี่คือการเปิดเผยภารกิจตั้งนานแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ
ฮะ ครับ